นั่นหมายความว่าหุ้นส่วนลองพิจารณาดูนะครับควรจะมีการแก้ไขตำนูนเพื่อให้นักการเมืองที่กระทําผิดจริยธรรมทุจริตคอร์รัปชันยังคงอยู่ต่อไปหรือไม่หรือนะครับควรจะดําเนินการแบบนี้ต่อไปนะครับส่วนปารีนาก็เห็นชัดเจนมาอยู่ฝั่งลุงป้อมแต่ก็ถูกดําเนินการตามกฎหมายศีระเจนจากฆะนะฮะ ก็อยู่ฝั่งลุงป้อมก็ถูกดำเนินการตามกฎหมายไม่มีการละเว้นสิ่งเหล่านี้คงสะท้อนบริบททางการเมืองได้ชัดเจนนะครับว่าจากนี้ไปไม่ใช่มีเฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องถูกดำเนินการไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขวาเสื้อแดงเสื้อเหลืองหรือเสื้อส้มถ้ากระทำความผิดกฎหมายหรือผิดต่อรัฐธรรมนูญย่อมถูกดำเนินการตามกฎหมายแน่ สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทสศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของปริญาไกรคุบนะครับซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามีคําสั่งศาลให้ตัดสินนะครับเรื่องของการเมืองไปตลอดชีวิตแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ดํารงตเเําแหน่ง <lawsuit. S 1> ทางการเมืองได้นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วมาอธิบายเพราะว่ามีปียบุตรออกมาคัดค้านบอกว่าคําพิพากษาของศาลไม่เหมาะสมถือว่าเป็นการประหารชีวิตกันเลยทีเดียวก็เป็นเรองของกระบวนวิธรมนะเราว่าเนะก็ก็มันก็ต้องอยู่ใ้วกฎหมายเลยล่ะนะเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องระมัดระวังอ่ะนะวันนี้ผมคิดว่าหลายอย่างมันมันเกิดบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาแล้ว ช่ไหมนี่คือการเปลี่ยนแปลงแล้วนะเพราะนั้นทุกคนต้องมาระวังอย่างที่สุดนะก็หลายอย่างก็บอกแล้วไงก็ผมผมก็ก็ทุกคนน่ะไม่ใช่คงไม่ใช่เฉพาะท่านเมื่อกับผมทุกคนน่นะต้องรพกฎหมายเพราะนันอะไรที่ทํามาแล้วมันผิดมันต่างต่างก็รู้ตัวเองอยู่แล้วนี่ใช่ไหมก็ก็ แก้ปัญหาให้มันถูกต้องนะใช่ไหมเราไม่ได้เอาตายนี่ไม่ใช่เราไม่ได้เลือกปฏิบัติดี่ไหนแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ผมไม่ดําเนินการด้วยเพราะมันถูกฟ้องร้องกันมาใช่ไหมเนคนไกลของเขาบวนวารของเขาทํางานของเขานี่ไงคือสิ่งที่ผมดำเนินการมาตลอดระยะเวลาของผมก็คือให้ทุกคนก็ได้ทํางานของเขาตายนี้รนาคกับขันธ์นิยามกับมันนิยามอะไรอนะคะลก้าเหรออะในครบที่กำลังประชลันมีกี่คนล่ะ ก็ตายหมดแล้วนี่ทั้งคุณฉีลาทั้งคุณปรีนาใช่ไหมนี่แหละเขาเรียกกันนักลพู้กล้าตายกลางสนามลบนะยการเมืองมันยังไม่ครบสี่ปีเลยเขาตายก่อนสี่ปีนี่เขาเรียกว่าตามหลักตามหลักเขาเลยบอกว่าผู้กล้าตายกลางสนามลบก็แบบนี้แหละตายเขาเป็นขาที่ดูเนี่ยองค์พระรที่เคยพ่คับลุงตู่ไปกันตามๆหมดตายหมดแล้ววีรบุรุษเนี่ยอยู่แต่ผู้กลาตายหมดแบบนี้เรียกว่าตายในหน้าที่ได้ไหมไม่ใช่ ตายกลางสนามลบมันไม่ใช่หน้าที่หน้าที่ของผู้แทนไม่ใช่นายเมื่อคืนก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกับคุณเข<ำ>าไลน์มาบอกทุกคนต้องคือคือเราต้องยอมรับะ่ะเมื่อเรามาเป็นนักรบเนี่ยถ้าถ้าเราจะตายในสนามรบเราก็ต้องยอมรับนะฮะทุกคนต้องยอมรับเพราะเร่อจริงนี้ถ้าไม่ยอมรับก็ก็มันมันจะทําให้แก่งขึ้น ตามใดที่ยังมีชีวิตยอยู่ต้องสู้ต่อไปอันนี้เป็นเรื่องปกติตอนนี้แล้ว่าความหวังของคุณปรีนาที่จะกลับมาสู่การเมืองก็คือรอให้การแก้ไขและตัดข<ค>าดค,คุณปรีนาอายุก็ถ่ายเองไม่ละติดปีก็มีติดที่กันมีติดที่จะกลับไปได้ติดท่มีการฉีกฐธรรมนูนแก้ไขใหม่เราก็สามารถจะเข้ามาได้ประเทศไทยเอาอะไรแน่นอนไม่ได้หรอกปียบุตรแสงกระนกุลค้านการประหารชีวิตทางการเมือง ของปรินาติงสามนิ้วอย่าสะใจต้องถอนพิษรัฐธรรมนูญ2,560นะครับหลังจากที่สารดีกาพิพากษานะครับนางสาวปรินาไก่คุบสอสอนะครับราช,ชบุรีพักพลังประชารัฐฝ่าฝืนามาตรฐานจริยธรรมร้รายแรงจากคดีบุกป่าราชบุรีโดยดำรงตำแหน่งสอสอตั้งแต่25มีนาคม2564นะครับ เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง10ปีและไม่มีสิทธิรับสมัครเลือกตั้งและดำรง,งตำแหน่งทาง,ทางการเมืองตลอดชีวิตนั้นมีความเห็นที่น่าสนใจโดยเปียบุตรแสงกนกคุณเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องดังกล่าวในทวิตเตอร์นะครับรัตธมรูนพุทธศักราช2,560กำหนดให้มีนักการเมืองนะครับละเมิจดจริยธรรมร้อยแรงให้ไปสารดีกา ตัดสินและมีโทษประหารชีวิตนักการเมืองเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับเขาบอกว่าหนึ่งมาตรการมาตรฐานจริยธรรมเป็นเรื่องจริยธรรมจรรยาบรณเป็นเรื่องภายในองค์กรต้องให้แต่และองค์กรกําหนดและชี้ขาดกันเองหน่วยงานอื่นเขาก็ทํากันเองลงโทษกันเองนะครับสองมาตรกามาตรฐานทางจริยธรรมไม่ใช่เป็นเรื่องกฎเกณฑ์ทางกฎหมายไม่ใช่ถูกหรือผิดกฎหมาย แต่เป็นเรื่องของความเหมาะสมจึงไม่ควรให้ศาลชี้ขาดลงโทษศาลเกี่ยวข้องแบบรีวิวบททบทวนเช่นข้าราชการถูกลงโทษทางวินยัยก็อาจจะฟ้องศาลให้เพิกถอนคำสั่งลงโทษได้เป็นการตรวจสอบว่าคำสั่งลงโทษชอบด้วยกฎหมายหรือไม่แต่กรณีของนักการเมืองกลับ นำมาตรฐานจริยธรรมที่ศารลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระนะครับออกมาปรับใช้และยังให้ปปชามาชี้มูลส่งให้ศาลฎีกาชี้ขาดนะครับ 3. โทษสูงตัดสิทธิ์สมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตไม่ควรมีนี่คือการทําลายสิทธิพื้นฐานอย่างรุนแรงประหารชีวิตทางการเมืองนะครับรัฐธรรมนูน60เอามาใช้2กรณีคือติดคุก เพาะขอรับชันและละเมิดจริยธรรมร้อยแรงซึ่งผู้ร่างาเที่ยวเอาไปโฆษณาว่าคือร,รัฐมนูญปราบโกงแต่จริงๆแล้วการโกงก็ยังมีและมีเพิ่มขึ้นส่วนช่องทางที่เอาไว้เล่นงานนักการเมืองก็ว่ากันไปผมจึงไม่เห็นด้วยกับกรณีของสารดีกาตัดสินคุณปารีนาและเสนอว่าเราไม่ควรดีใจกับเรื่องนี้นะครับตรงกันข้าม เราควรจะลดลงนะครับชี้ปัญหาพิษภัยรัฐธรรมนูญ2560และต่อสู้กับนิติสงกรามครับหากนำมาวิเคราะห์ในสิ่งที่ปิยบุตรได้บอกไว้นะครับก็บอกว่าธรรมนูญเนี่ยมีคำพิพากษาของสารดีกานะครับหลังจากที่ปรชนชนร่ดชี้ขาดาว่าปรินาไกลคุบเนี่ยไปบุกรุกป่าบุกรุกป่าเสร็จมีความผิดจริยธรรมต้องส่งสาร ะะดีกาเพื่อทำการพิจารณาตัดสินจนเป็นที่มาของการตัดสินถูกตัดสิทธ์ทางการเมืองไม่สามารถลงสมัครเลือกตั้งได้ตลอดชีวิตนะครับก็เป็นประเด็นซึ่งนอกจากนี้เขาก็บอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ,ะควรจะยกเลิก รัฐธรรมนูนเรียกร้องให้มีการยกเลิกมีการแก้ไขรัฐธรรมนูนรัฐธรรมนูน60เนี่ยเป็นปัญหาและบอกให้พวก3นิ้วทั้งหลายหรือพวกเสื้อส้มทั้งหลายอย่าไปดีอกดีใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับและเขามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ถูกต้องเป็นที่มาของคําพิพากษาเรียกว่าเป็นการประหารชีวิตปารีนาไกลคุบเลยทีเดียวนั่นคือมุมมองของเปียบุตรแสงกนกุลในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับง่ายๆก่อนหลักของร,นะร,ร,ร,รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะเขาใช้วัฒกรรมว่ารัฐธรรมนูญปราบโกงถ้าใครทุจริตแน,น่นอนโดนสารอาญาทุจริตล่าสุดโดนไปแล้วคือวัฒนาเมืองสุขนะทุจริตก็โดนสารอาญาทุจริตจำคุก99ปีลดเหลือ50ปีนะครับนั่นคือคนของพรรคเพื่อไทยนะครับในอดีตนะก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายถูกจำคุกนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีสารอาญาที่ดิบปัจจุบันมีสารอาญาที่ดิบน,นะครับส่วนเรื่องของการผิดจริยธรรมทางการเมืองเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไรทําไมเบียบุตรเดือดร้อนเพราะคาดีนี้เกี่ยวข้องและเทียบเคียงกับคดีของเจสมพรนะครับแม่ธนาทรจึงรุ่งหนึ่งกิจเพราะมีการบุกรุกป่าเช่นกันแต่เจสมพรไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองแต่ลูก นะครับเคยเป็นเจ้าของพรรคการเมืองตามกฎหมายนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคนะและต่อมาปัจจุบันแน่นอนก็ถูกให้ย้ายพรรคมาปียบุตรก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากคำพิพากษานะครับจากคำพิพากษาของศาลธรรมนูญให้ทำการยุบพรรคอนาคตใหม่นะครับการยุบพรรคอนาคตใหม่ในครั้งนั้น <c oughs> ส่งผลทำให้ปียบุตรซึ่งเป็นเลขา ะครับพักอนาคตใหม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับนั่นหมายความว่าเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช2560นะซึ่งมีชัยฤชุพันธ์ผู้ประธานผู้ร่างธรรมนูญบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบกงนะครับสิ่งนี้จึงกําลังเกิดขึ้นเขาไม่เห็นด้วยนะครับเขาไม่เห็นด้วยเพราะเขาได้รับผลกระทบนะครับสิ่งที่ปิยบุตรเรียกร้องเนี่ยนะครับ มันเป็นประโยชน์สําหรับใครมันเป็นประโยชน์สําหรับนักการเมืองและเป็นผลประโยชน์สําหรับพรรคการเมืองนั่นหมายความว่านะฮะหุ้นส่วนลองพิจารณาดูนะครับควรจะมีการแก้ไขธนูนเพื่อให้นักการเมืองที่กระทําผิดจริยธรรมทุจริตคอร์รัปชันยังคงอยู่ต่อไปหรือไม่หรือนะครับควรจะดําเนินการแบบนี้ต่อไปนะครับส่วนปารีนา ก็เห็นชัดเจนะมาอยู่ฝั่งลุงป้อมแต่ก็ถูกดำเนินการตามกฎหมายสีระเจนจากคะนะฮะก็อยู่ฝั่งลุงป้อมก็ถูกดำเนินการตามกฎหมายไม่มีการละเว้นสิ่งเหล่านี้คงสะท้อนบริบททางการเมืองได้ชัดเจนนะครับว่าจากนี้ไปไม่ใช่มีเฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องถูกดำเนินการไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขวาเสื้อแดงเสื้อเหลืองหรือเสื้อส้ม ถ้ากระทำความผิดกฎหมายหรือผิดต่อรัฐธรรมนูญย่อมถูกดำเนินการตามกฎหมายแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ